พี่บิวตี้ครับตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยปอนเก็บเงินไม่อยู่เลยพี่มีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับเลยอยากจะรู้ว่ามีอะไรพอที่จะมูให้การเงินของปอนมันดีขึ้นไหมครับ
ปอนรู้จักธนาคารดูดทรัพย์เปล่ามีธนาคารดูดทรัพย์ยัง
ยังเลยพี่
ธนาคารดูดทรัพย์นี่จริงๆต้องใช้นะ เพราะมันเป็นธนาคารที่เหมาะกับเราในอายุปีนั้นๆพี่อ่ะจะคำนวณจากวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดของปอนเลย ว่าปอนอะเหมาะกับธนาคารอะไร คือบางทีเนี่ยเราไปใช้ธนาคารที่มันไม่เหมาะกับพลังของเราใช่ป่ะกลายเป็นว่าเงินแม่งก็ออกมันอยู่นั่นน่ะ แทนที่เราจะเลือกธนาคารที่มันแบบดูดเงินเข้ามา กลายเป็นเราก็ไม่รู้ซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าปอนอยากรู้เนี่ยปอนต้องมาดูกับพี่ แล้วเดี๋ยวปอนมาจัดธนาคารมงคลกับพี่แล้วเดี๋ยวเงินเนี่ยมันจะได้ไหลมาเทมา แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งจริง ๆ มันมีตัว boost อีกตัวหนึ่งด้วยก็คือรหัสมงคล อันนี้ไม่รู้อะสิ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าเนี่ยมันมีรหัสอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซับทำให้เงินทองไหลมาเทมาได้ด้วย มันเป็นแบบพวกเลขเสริมมงคลเฉพาะตัวเราเท่านั้นไม่ได้เอาจากเน็ตนะจ๊ะ แล้วถ้าใครที่ดูอยู่อยากจะรู้ธนาคารดูดซับของตัวเอง หรือว่าอยากจะรู้พินมงคลของตัวเองว่าเป็นอะไรก็ทักแม่หมอบิวตี้มาเลยค่ะ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้ะ